จะทำยังไงกันดีครับใครมีพัดลมอย่างนี้นะครับใช้ไปนานๆนะครับเกิดปัญหานี้การก้มการเงยของตัวพัดลมแล้วจะได้ยินเสียงแก๊ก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 เนี่ยนะครับก็คือจะมีร่องตัวนี้ก็จะวิ่งผ่านลูกปืนไปวิธีการซ่อมตอนนี้นะครับยากมากเลยนะครับซับซ้อนที่สุดเลยนะครับต้องตั้งใจดูมากๆเลยนะครับ โอ้โหก่อนจะไปดูว่าวันนี้เราจะไปซ่อมอะไรนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe Mahidol Channel นะครับเราจะก้าวไปสู่หนึ่งล้าน subscribe ไปด้วยกันนะครับไปแล้วครับ ไปสิ แฟนหน้างอ เคยเจอไหมครับปัญหาแฟนหน้างอ จะทำยังไงกันดีครับ ไม่คัดเขาไม่คัดให้เราด้วยนะ ปัญหาพัดลมคอหักนะครับใครมีพัดลมอย่างนี้นะครับใช้ไปนานๆนะครับเกิดปัญหานี้เนี่ยนะครับอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ปรับเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างนะครับแหมยังไม่ยอมหยุดนะครับผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างจะพามาตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับเจ้าพัดลมตัวนี้นะครับให้ไม่น่างอคอหักนะครับงอแล้วรักเลยนะครับ กรณีของพัดลมคอหักนะครับสังเกตได้ว่าตัวของพัดลมข้างบนเนี่ยนะครับมอเตอร์แล้วก็ใบพัดเนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงโครงพวกนี้นะมันมีน้ำหนักมากๆอยู่นะครับแล้วก็ทำให้เวลาเราปรับไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดการคลายเกิดการเสื่อมหรือว่าเกิดการหลวมเกิดขึ้นได้นะครับที่ไหนฮะที่ตัวคอตัวนี้นะครับอีกลักษณะหนึ่งที่ทำให้พัดลมเกิดอาการคอหักแบบนี้ได้ก็คือล้มนะครับทำเนี่ยจะด้วยอะไรก็ตามนะครับล้มไปปุ๊บปรากฏว่าเจ้าตัวคอตัวเนี้ยนะครับหักเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวสีขาวๆเนี่ยนะครับว่าหักสำหรับกรณีวันนี้นะครับเท่าที่ผมดูไอ้นี่ไม่ได้เกิดจากการล้มนะครับน่าจะเกิดจากการหลวมเกิดขึ้นนะครับวิธีแก้นะครับก็คือต้องถอดตัวคอนี้ออกมาก่อนนะครับก็คือปกติเลยจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับที่ใช้ในการถอดคอมันจะมีสายไฟพ่วงอยู่นะครับจากฐานวิ่งขึ้นมาผ่านคอตัวนี้ไปที่ตัวมอเตอร์นะครับข้อแนะนำนะครับถ้าเกิดจะจะเช็คคอเนี่ยผมแนะนำให้ต่อให้ถอดตัวโครงนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าด้วยความที่น้ำหนักมันมากแล้วเราประคองมอเตอร์ไม่ไหวเนี่ยนะครับถ้ามีโครงอยู่ด้วยมันจะหนักแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับสายไฟได้นะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยนะครับ ถอดแล้วก็จะเบาขึ้นนะครับตอนนี้ไม่มีอาการแล้วผมก็จะถอดตัว ตัวคอนะครับส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมซ่อมก็จะมีน็อตสองตัว ด้านหน้าก็จะมีสายไฟอยู่เนี่ยนะครับระวังนิดหนึ่งเวลาดึงออกมานะครับสายไฟตัวนี้มันจะร้อยมาจากด้านล่างของตัวฐานนะครับแล้วก็ขึ้นไปหามอเตอร์เพราะฉะนั้นคอเนี่ยมันจะไม่ได้อิสระอยู่กับอยู่จากสายไฟแปลว่าสายไฟเนี่ยจะถูกร้อยผ่านคอขึ้นไปแล้วก็ไปหาตัวมอเตอร์เพราะฉะนั้นระวังนิดหนึ่งนะครับจะมีแผ่นเหล็กนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีรูเจาะเยอะๆหมดเลยตัวนี้ไว้ใช้ล็อกเวลาที่เราปรับการก้มการเงยของตัวพัดลมแล้วจะได้ยินเสียงแก๊ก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 เนี่ยนะครับก็คือจะมีลูกปืนหรือว่าตัวล็อกเนี่ยนะครับเ, เวลาเราหมุนปุ๊บไอตัวร่องตัวนี้ก็จะวิ่งผ่านลูกปืนไปนะครับก็จะได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กไปเรื่อยๆข้างในจะมีสปริงไว้ คอย support ทำให้ตัวคอเนี่ยไม่ไม่ไม่สั่นนะครับมีตัวสปริงอยู่ข้างใน ทีนี้เวลามันหลวมเนี่ยแผ่นเหล็กตัวนี้จะไม่มีความฝืดหรือว่าแรงมากพอที่จะบีบทำให้คอเนี่ยมันอยู่กับที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวน็อตตัวนี้นะครับช่วยแล้วก็บีบตัวนี้ให้แผ่นเหล็กเนี่ยเข้าไปประกบอยู่กับกับตัวคอสีขาวเนี่ยนะครับด้วยความฝืดที่ที่มีนะครับกับความสามารถในการล็อกของมันเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราสามารถปรับตำแหน่งของหัวพัดลมเนี่ยในตำแหน่งต่างๆได้เวลาเราใช้เป็นนานๆเนี่ยนะครับไอ้เจ้าตัวน็อตตัวนี้แหละมันคลายก็จะทำให้ตัวพัดลมเนี่ยตกเออคอพัดลมเนี่ยตกได้นะครับวิธีการซ่อมตอนนี้นะครับคือผมดูของผมแล้วไม่แตกนะครับวิธีการซ่อมตอนนี้ก็ยากมากเลยนะครับซับซ้อนที่สุดเลยนะครับต้องตั้งใจดูมากๆเลยนะครับนี่นะครับ ยากมากเลยใช่ไหมฮะ ผมล็อกไว้หนึ่งฝั่งนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งผมก็ ขันนะครับ ยาก ยากจริงๆนะเนี่ย ยากมากๆเลย ขันให้มันแน่นครับ <laughs> เท่านั้นเองครับผม <laughs> เสร็จแล้วจริงๆนะครับแล้วก็ตอนใส่เข้าไปก็จะมีร่องใส่เข้าไปซึ่งร่องตัวนี้นะครับก็จะรองรับเจ้าตัวน็อตตัวยาวตัวนี้นะครับผมก็ใส่ให้ตรง นะครับแค่นี้เองนะครับแล้วผมก็ประกอบน็อตกลับไปนะครับ นะครับก็จะกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับถ้าผมประกอบตัวโครงพัดลมแล้วก็ตัวใบพัดกลับไปนะครับก็มั่นใจว่าเนี่ยเราเราจับดูยังได้เลยฮะนะครับก็จะรู้สึกเลยว่ามันแน่นขึ้นนะครับถ้าบังเอิญท่านเจอปัญหาที่คอเจ้าพลาสติกตัวนี้หักนะครับไปซื้อเจ้าคอนี้ได้เลยนะครับเอาแบบเป๊ะๆเลยว่ารุ่นของท่านบอกยี่ห้อไปเนี่ยส่วนใหญ่คอจะมาแบบเดียวกันนะครับอันนี้ผมมีอะไหล่ของตัวอื่นนะครับมาก็จะมาแบบนี้นะเป็นพลาสติกล้วนๆคือถ้าถอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับพยายาม ดูว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วเก็บอุปกรณ์อะไรตรงนั้นไว้ให้หมดเพราะว่าเวลาซื้อคอมาเขาจะไม่ให้มาด้วยนะครับโดยปกติแล้ว เรียบร้อยนะครับ เห็นแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจใช้งานได้อีกนานนะครับจริงๆมันเป็นอุปกรณ์ที่แทบจะเรียกได้ว่าทุกบ้านต้องมีนะครับบ้านเราเมืองร้อนนะครับยังไงก็ต้องมีพัดลมนะครับถ้ามันเสียอย่างเงี้ยนะครับอยากให้พี่นาซ่อมแล้วก็ซ่อมง่ายอะไรก็หาง่ายนะครับยังไงก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพัดลมหน้างอต้องซ่อมให้เงยนะครับแต่ถ้าอาจารย์แซมแล้วรักแล้วรักเลยไม่ต้องปรับอะไรนะครับ พบกันใหม่นะครับกับอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างเรายังมีเรื่องในบ้านอีกมากที่เราซ่อมได้ครับ